สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ให้พ่อใหญ่มาส่ง ก่อนจะไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะสิสิมาเลาะ เอ่อ อิหยังก็ต้นอ้อจ้ะยอดอ้อเนาะหน่ออ้อจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงเอาไปถ้าแกงค่ะ จักแกงหนึ่งนี่ล่ะ สิเบิ่งก่อนมันสิออกแล้วไปเนาะแล้วก็สิไปเก็บอันนั้น หาผักอื่นต่อนำจ้ะ เนี่ยจากบริเวณที่เรามาเนาะ แต่พ่อใหญ่เลารออยู่อั่น รถจ้ะบ่ให้เลามานำ อืมนี่เบิ่งดู ผักหนามพี่น้องเป็นตากินแซ่บเด้อค่ะแต่บ่ได้เคยกินแหม เนี่ยเห็นเขาเจ้าว่ามันแซ่บเนาะแต่มันหนามปัก ดีดีเพิ่นเต็มเลยค่ะเบิ่งดู พู้นน่ะ บ่ทันได้เคยลองนะ แต่หลายแรงค่ะป่านี่ พู้นน่ะมีแต่กอใหญ่ อู้ นี่ เพิ่นเขาเจ้ากินลำมันเนาะค่ะแต่ว่าตีบ่ทันได้เคย ก็ยังบ่ทันได้กล้าค่ะเราต้อง ไปศึกษาก่อน ก่อนที่เราจะเก็บมากินเราต้องเบิ่งก่อนค่ะ หาศึกษาเบิ่งดีดีซะก่อน เหมือนคนอื่นกินได้เราจะกินได้คือกันเด้อค่ะเนาะ ย่างไปก็แนมผักไปนำค่ะ มีผักอะไรให้เราได้เก็บบ้างอุ้ย fireweed หลายค่ะพี่น้องพู้นดู fireweed นั่นน่ะ เต็มฮะพู้นน่ะเต็มเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะแต่ขา ขาออกมาก่อน จะมาหักเอาจักกำหนึ่ง นี่ค่ะบริเวณที่ตีมา จักแม่นผักอิหยังแน่ๆดอกค่ะ อันนี้มันเป็น คู่แฝดของอันนั้นเนาะ คู่แฝดของไอ้อิหยังเกาะเพิ่นว่าธูปฤาษี แม่นบ่คะ มันเป็นคล้ายคล้ายหญ้าเนาะ คล้ายคล้ายหญ้าคล้ายคล้ายอันนี้ ดอกไม้จั่งซี้ประมาณนี้ เจ้าเอาเรือลง ชุบ เจ้าเอาเรือลงน้ำ มาเบิ่งค่ะว่ามันสิมีบ่อุ้ยลมแถวนี้ก็ลมหนาว นั่นลืมอิหยังรู้บ่ ลืมอีกแล้วตีลืมถุงมือ ทุกรอบเลยจ้ะ หรือมันยังเร็วเกินไปบ่ฮะ อ้ายหนาวแล้วหนาวแล้วพี่น้องมาแล้วนอบอวบเลยจ้ะพี่น้อง นี่ หักเลยจ้ะนี่ หนูลงไปแล้วก็ดึงมาสินี่ อวบเลย มาแล้วมาแล้วงัวแต่พันได้มาจ้ะ แต่มันก็บ่ได้ออกหลายเนาะ ตัดย่างเรื่อง โอ้ลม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  ไปละ จะบ่เห็นล่ะ บ่เห็นล่ะพี่น้อง มันจะออกจ้ะนี่มันได้ออกหลาย ก็ย้านว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เลากลับมามันสิ จะแก่นะคะ ก็เลยให้เลาขับรถมาให้เบิ่งเนาะ พอได้เก็บอยู่ค่ะ โอ้ยนี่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 บักหน่อ หน่ออ้อเด้อจ้ะ ซุมนี้มันจะเป็นอ้อน้อยเนาะมันจะหวานค่ะพี่น้องบ่ต้องต้มน้ำถิ่มแกงได้เลยค่ะ ขอโทษขออภัยมันลมค่ะพี่น้อง อืมหน่ออ้อหน่ออ้อ แกงหวานๆเลยค่ะ กำลังออก อื้อหือ ไปดู ย่างเบิ่งดู ย่างเบิ่งหาเบิ่งดู เอาหน่อใหญ่มันมันค่อยได้เนื้อได้น้ำดีจ้ะ หน่อน้อยเอาไปแล้วไปปอกก็บ่เหลืออิหยังเลย ดอกหน่อใหญ่ๆไปค่ะ เออแดดมา เพราะว่าเนี่ยเนาะ แต่ก็ลมหายค่ะ ถึงแดดแต่ก็มีลม พี่พี่ <laughs> โอ้หัวสักซะเนาะติเอ้ย นี่ค่ะป๊าดเนาะ ปลาหน่อไม้เด้อค่ะ แซ่บแกงหวานจุ๊ยๆเด้อค่ะ อืม นี่หน่อใหญ่เพิ่น เอา โอ้โฮ เห็นบ่จ้ะ อือ คุณสาก็นั่งรอในรถ ไปให้เลามานำแล้วค่ะ เราสิไปเฮ็ดงานที่จากตีแล้ว ตีก็อยู่กับลูกสองชายจ้ะที่นี่ อยู่กับสองชาย อยู่จนชินแล้วล่ะค่ะ จนชินแล้วก็บ่ย้านหยังแล้วล่ะ ย้านอยู่ย้านแต่คน ย้านแต่คน ยามกลางค่ำกลางคืนเนาะ กับไฟนั่นล่ะค่ะ ส่วนมาก เก็บอันนี้ไปต้องขยันปอกเด้อค่ะ เพี้ยหน่อบักแฮงพี่น้อง หน่ออวบเลยนี่ อื้อหือ วิธีเก็บก็ ยู้มันลงไปก็ดึงขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเลยค่ะ บ่หาแต่เอามีดตัดเนาะ นี่ ยู้ลงไปจั่งซี้ นี่ เห็นบ่ ยู้มันลงจั่งซี้แล้วก็ดึงขึ้นมาจั่งซี้ เก็บหลายจนเซียนติ เก็บหลายปีจนเซียนล่ะ จนรู้เทคนิคแล้วค่ะ มันก็คล้ายคล้ายคือหน่อโจดอะค่ะ หน่ออ้อเนาะ เป็นสมุนไพรพร้อมเดะ อื้อหือ นี่ค่ะหน่อจั่งซี้ กำลังกินเลย เห็นนำตีบ่พี่น้อง อือ อื้อหือ มาบางปีมัน หน่อมันยาวแล้วค่ะ มันจะอันนี้ มันบ่ค่อยมีเนื้อข้างในเนาะ ต้องมาตอน เอาตอนที่มันกำลังโผล่นี่ล่ะจ้ะ เนื้อมันค่อยหลาย ต้องมีดก็มาแล้ว อื้อหือ ไปแกงก็ได้ เอาไปหมกก็ได้จ้ะ ขึ้นอยู่กับเราชอบเลย แกงก็แกงคือแกงหน่อไม้นี่ล่ะพี่น้อง ถ้ามีย่านางก็ใส่ย่านางไปค่ะ ถ้าบ่มีก็ใส่หญ้าเอ็นยืด อิหยังประมาณนี้ หรือว่า อั่น ผัก เอ่อ อิหยังเกาะรึ ผักหมบ่คะ ผัก แม่นผักหม ผักอิหยังเกาะ ที่ป๊อปอายกินน่ะนะ เขาสิเอิ้นว่าผักอิหยังรึ ที่ป๊อปอายเขากินน่ะ ผักขมบ่ ผักขมฝรั่งน่ะค่ะ ซื้อจากร้านค้าก็ได้ ใส่แทนย่านาง ลม จักพี่น้องได้ยินเสียงตี่บ่ดอก อื้อ ลำใหญ่ขึ้น ฝั่งทางนี้ลำยาวดีค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อันนี้เป็นหญ้าหางม้าทะเลนะคะ อันนี้ มันจะมีของทะเลของโขกนำเดะ น้อยใหญ่เนาะ อื้อหือ อื้อหือ ดึงม่วนคือหยังนี่เดะ ต้นอวบๆขึ้นนี่ อื้อหือ เจออย่างเดียวคือเจ็บเอวนี่แหละพี่น้อง อย่างอื่นได้หมด อย่างเดียวคือเจ็บหลังนี่แหละ มันก้มเดะเนาะ โอ้ยเย็นมือ เปิดค่ะทะเล ฝนก็สิตกมาแล้ว ถ่ายมามับอยู่ <coughs> จักใดจักนาทีหรอกค่ะ ยังหาทางพี่ลงดู ค่ะที่ใดมา แป๊บเดียวนึงได้ดิ มันคิดยากตอนมานั่งแกะได้บัดนี้ แกะใส่เวลาแกะอีก กว่าจะแล้ว อ่ะแต่ยังไปเบิ่งฟังอื่นเนาะค่ะ
อันนี้ตักซากคือจ้ะ
เก็บเก็บเก็บงามแท้ โอ้ นี่ อืม ปานหน่อไม้แท้ มันนี่ซักซากจ้ะพี่น้อง ลังแทงขึ้นมาจ้ะ ดู ปูด ดึงมวนคักเนาะ เพียเต็มเลย นั่น นั่น พาด ดึงเอาดึงเอาเด้อค่ะจังสีได้ไหม มันอันนั้นเนาะ อันนั้นทับเพิ่นจ้ะแล้วเพิ่นต้องโผล่ขึ้นมานะ นี่ อ้าพี่น้อง ม่วนแท้ น้อมงามสักวันหนึ่ง เพียเพีย นอนอ่อนเลยแต่นอนพันเอกใหญ่ปานใด นอนบ่อยากอวบปานใดจ้ะ มันหิมะตก ฝน อันนี้เนาะเอ้ยนี่ธูปฤาษีค่ะพี่น้อง ต้นธูปฤาษีมันจะเป็น ก้านกลมๆหรอกค่ะเอาไปด้วย มันเตรียมมีดมานำอยู่เด้เดี๋ยวเอามีดตัดให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวมีดก่อน
หน่อธูปฤาษี มันจะเป็นกลมๆเด้อค่ะนี่ ก้านมันจะเป็นกลมๆเดี๋ยว แกะให้เบิ่งเนาะนี่ค่ะ ธูปฤาษีกินได้เอาไปแกงอ่อนๆจ้ะ นี่ค่ะแกงแบบนี้เลย เดี๋ยวนี่ลำเพิ่น จะเป็นลำแบบอันแบบนี้ค่ะ จะกลมๆมันจะอันนี้ บอกเอาค่ะ เหลือลำยังไงมัน นี่ ธูปฤาษี มันจะคือหยวกคืออิหยังเกาะบ้านเฮาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ไปแกงใส่กัน นี่นี่นี่ ลำใหญ่จ้ะ อยู่ในน้ำ น้ำมันลดค่ะ ธูปฤาษี เสียง กลมๆ ที่ถ่ายให้เบิ่งตอนแรกๆมันจะเป็น อันนี้แบบนึงเนาะ มีกอเดียวเหรอคะ ตรงนี้เขาจะมีกอเดียว กลุ่มเดียว อืม ไปพอละตรงนี้ เพิ่นขยายไปเรื่อยไปอีก เนาะ นี่อันนี้บ่แม่นนะคะนี่คู่แฝดมันเห็นบ่อันนี้บ่คือกันค่ะ เห็นบ่มันคนละอย่างกัน อันนี้มันเป็น เป็นคือหยวกคือหยังสิไหม คือผักตบนี่ไหม ไปโอเคค่ะ คลิปผักอันนั้นก็สิเขียวไว้ท่านนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวไปหาผักอื่นต่อจักหน่อยเนาะ คลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะพอแล้วไปแกงนึงนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปหาผักอื่นต่อจ้า